วันนี้นะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอ อาอาการของหมูไม่เป็นสัดนะครับเราจะทำยังไงหลังจากหมู หย่านมแล้วนะครับให้มันเป็นสัดไวนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็จะว่าเพราะเพราะ การเป็นสัดไวนะครับก็จะทำให้ ผลผลิตในฟาร์มของพวกเรา ได้ ไวขึ้นนะครับได้บางครั้งนะครับ การทำฟาร์มสุกรนะครับ ความสำคัญนะครับการผลิต ลูกหมูนะครับแม่ไม่เป็นสัดนะครับแม่เป็นสัดช้าแม่ไม่เป็นสัดทำให้ อะไรครับเสียโอกาสนะครับทำให้ฟาร์มของตัวเองนี่ขาดโอกาสบางครั้งนะครับผมเคยเจอนะครับประสบการณ์ สองเดือนแล้วหลังจากออกนมแล้ว หย่านมลูกสุกรแล้วสองเดือนหมูมันก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะสาเหตุอะไรครับหนึ่งนะครับไม่มีพ่อพันธุ์นะครับ หมูไม่สมบูรณ์นะครับ ขาดอาหารที่มีโปรตีนที่เหมาะสมนะครับวันนี้วิธีการอย่างหนึ่งที่จะทำให้ หมูเป็นสัดไวนะครับทางฟาร์มของพวกเราก็ มีวิธีการดังนี้นะครับก็คือลองลองมาดูครับ วันนี้นะครับ ก็จะ นำ สุกรที่ หย่านมแล้วนะครับ ที่แม่มันหย่านมแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวตัวเมียนะครับ เอามา ขังใกล้ๆกับ ตัวผู้นะครับตัวที่มัน ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ ตัวผู้มัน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 เพราะว่ามันมันอ่าหย่านมพร้อมกันสองตัวนะครับแล้วก็มาขังพร้อมกันเวลา ตัวผู้มันก็จะปล่อย ฮอร์โมนปล่อยอะไรมาทำให้ตัวเมีย ทั้งสองที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ บางบางครั้ง บางคนบางท่านนะครับก็จะเอามูลสุกรไปมูลสุกรตัวผู้ไปใส่บ้างอันนี้ อันนี้มันมัน ก็ก็ดีอยู่แต่แต่ มันไม่เป็นสัดไววิธีนี้จะเป็นสัดเร็วนะครับเอาขังใกล้ๆกันเลยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหมูก็จะเป็นสัด เป็นสัดก็คือลักษณะก็คือพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ ก็จะมี อ่านี่นะครับตัวเมียตัวผู้ตัวเมียนะครับวิธีการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้อันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับบางครั้งเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเราอาจจะมองข้ามนะครับ ซึ่งปัญหาที่ ฟาร์มของพวกเราได้พบก็จะเป็นปัญหาลักษณะนี้ก็เลยนำพ่อพันธุ์มาพ่อพันธุ์ไม่จำเป็นต้องอะไรครับไม่จำเป็นต้อง พ่อพันธุ์ที่ดีนะครับบางครั้งเราจะเอา พ่อพันธุ์ที่อยู่ในฟาร์มของพวกเราไม่ดีก็ได้นะครับ เรา ไม่ได้เอาผสมพันธุ์นะครับ เราจะให้ตัวเมียมัน เป็นสัดเฉยๆตัวผู้ก็จะให้มันเป็นยังไงครับให้มันได้กลิ่นของตัวผู้หมูก็จะเป็นสัดนะครับตัวผู้ก็จะไม่ได้ผสมแล้วก็จะไป เอาน้ำเชื้อมาผสมเทียมเอานะครับวิธีการผสมเทียมเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งว่า หมูเป็นสัดแล้วก็ ตอนไหนถึงจะผสมเทียมได้วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับการ ทำให้หมูเป็นสัดไวนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ